ของขวัญสายบันเทิง
แค่นี้เหรอ
ฝากกดติดตามตรงนี้และกดกระดิ่งให้น้องของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า
โอ้ของขวัญเยอะมากเลย
ว้าว ว้าว อ่ะน้อง โดนดึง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 อ่ะลุกขึ้นเร็วพอแล้วพอ
โอ้
ช้างช้างช้างนางเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆแต่กว่ามือมีเขี้ยวแตกด้วยมีปากนะมีหูมีตาหางยาว
โอ้โห
ของขวัญเป็นไรอ่ะ
ช้าง
ช้างเป็น
อืม
เป็นกระต่ายแม่เป็นกระต่ายขาวอ่ะ
เหมือนจริงมากเลยอ่ะ
เป็นกระ
ก้าก้าก้า
เป็ดอาบน้ำในคลอง
เป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจอกแลมองพ่อในคลองมีหอยบูบาสวัสดีค่ะวันนี้ของขวัญจะมาถ่ายคลิปเรื่องหมวกการ์ตูนนะคะ
อืม
หมวกการ์ตูนหูกระดิกมีหลายแบบค่ะนะคะที่แม่หนึ่งใส่อยู่นะคะเป็นน้องกระต่ายหูยาวค่ะนะคะแต่ของพี่ของขวัญนะเหมือนเป็ดหรือไก่ก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็ดหรือเปล่าเนาะหูยาวๆเอ้ยเป็ดมีหู
โอ้โห
ไม่ใช่
แล้วตอนนี้หัวการจะบิน
โอ้
บิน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 
โอเคโอเคแล้วมีเยอะไหมมีลายเยอะไหมเนี่ย
มีหลายลายค่ะมีเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามันมีเยอะแค่ไหน
โอ้โห อือหือ
ของขวัญเป็นช้างสีเทานะ
นะ
โอ้โ
คะ
ช้างสีเทาช้าง
ห <laughs> แล้วเสียงอะไรอ่ะ
มันกินน้ำยังไงอ่ะมันกินน้ำไงนะเมื่อกี้ของขวัญบอก
อือหือ
กินน้ำพ่นใส่ของไม่หนึ่งเป็นอะไรอ่ะ
กระต่ายสีชมพู
กระต่ายสีชมพูหรือเปล่านะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นที่ดาราใส่เยอะมากเลย
โอเค
บีบตรงนี้นะขนนุ่มๆนะ
อือหือ
เอาหน่อย
โอ้โห
เขาขอเป็นเรนเดียร์ค่ะ
ว้าวอืม
เรนเดียร์ อ่ะอันนี้ของแม่หนึ่งเป็นนี่เลยสีขาวกระต่ายหูยาวค่ะนะคะตากลมๆค่ะเป็น
กระต่าย อืม
ควิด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 
งานปักสวยมากแต่ของขวัญเนี่ยน่ารักค่ะนะคะดวงตาเป็นเพชรเพชรด้วยมีเขาควิดควิดควิดขวัญบอกนะคะหูขยับยังไง
เอ้า
ไหนหูขยับยังไง
อืม
หูขยับอย่างนี้น้องกวางค่ะกับน้องกระต่ายค่ะ
อืม ไหนมีลายอีกเยอะไหม
มันมีเยอะเนี่ยเต็มถุงเลย
โอ้โห
เยอะมาก
ได้แล้วค่ะ
อันนี้ซื้อมาใส่หรือซื้อมาอะไร
<laughs>
คือเยอะมากอ่ะเดี๋ยว
ลายต่อไปเลยไหม
พี่ขวัญค้นเลยค่ะลูกค้นค้น
<laughs>
ขวัญค้น ขวัญค้นเข้าไปในถุงเลย
ไหนแม่
สีเหลืองเป็นสีขาว
มันเป็นสีขาวมันเป็นเพื่อนในตัวการ์ตูนของโปเกมอนหรือเปล่าตัวเนี้ยเนี่ย
อ๋อ โอเคนี่ลายต่อไปเลยนะเนี่ย
หูมันจะเล็กเหมือนหนูอ่ะ
แต่ขวัญว่าเป็นหนูแน่นอน
แบบเนี้ย หนูมังกร
<laughs>
ขวัญเป็นมังกรเหรอ
ไม่ใช่โคนี่
เป็นอะไรโพนี่ด้วยสีรุ้ง
โอ้โห
นี่เป็นขนเขาเอามี
เรนโบว์แดชบิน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 
เรนโบว์แดชเหรอ มี นี่ด้วยมีนี่ด้วยเขาโพนี่เขาโพนี่แต่หน้าเหมือนมังกรมากเลยนะ บีบตรงนี้บีบตรงนี้ขนนุ่มๆเป็นหัวใจบีบตรงนี้บีบอ่ะบีบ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 ให้ดูหน่อย
อืม
One, two, three.
จิ๊บฟกนี่จึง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  ถ้าใครสนใจนะคะใครสนใจก็อะไรลูก
ก็ต้องซื้อได้นะคะ
สั่งซื้อที่น้องของขวัญได้เลยค่ะ
โอเค
อ้าวเจอแล้วอุ้ยแต่หูยาว
หมวกหูกระดิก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 กระต่ายไง
โอ้มีเยอะมากเลย
อันนี้เหมือนคล้ายๆโปเกมอนไง มีน้องช้างไงนี่น้องกวางไงน้องกวางนี่
น้องกวางขวัญชอบ
ตึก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 
ฝากทุกคนกดติดตามขวัญด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>
อ่า